โอเคเด็กๆฉัน ต่อไปในหน้า126นะลูกอุเปนทรวิเชียรฉันท์ 11นะ ก่อนหน้านี้ วัสการพราหมณ์เนี่ยก็ได้กระทำสร้างเหตุการณ์เพื่อให้เหล่ากุมารเนี่ย เกิดความระแวงซึ่งกันและกันเนี่ยครั้งที่1ก็แล้วนะเรื่องโคจำได้ไหมครั้งที่2เรื่องอะไรกินข้าว <laughs> กินข้าวมาหรือยังอร่อยไหมนะทีนี้อุเปนทรวิเชียรฉันท์เนื้อหาฉันนี้เนี่ยลองดูซิว่าวัสการพราหมณ์จะทำอะไรอีกเริ่มเลยนะลูกนะ เดี๋ยวครูน่าจะต้องเปลี่ยนสีปากกาแป๊บนึง ทิชงในที่นี้หมายถึงวัสการพราหมณ์นะวัสการพราหมณ์ เจาะจงเจตนะจงเจตในที่นี้หมายความถึงความตั้งใจ เจาะจริงๆคำนี้ก็มันมาจากเจาะจงอีกอะเจาะจงก็แปลว่าตั้งใจถูกปะ วัสการพราหมณ์ก็ตั้งใจทำอะไรกลในที่นี้คือเล่ห์กลอะเล่ห์กลนะเหตุยุยงเสริมยุยงในที่นี้หมายถึงยุยงให้เขาเป็นอะไรแตกแยกกัน แตกแยกกันแตกความสามัคคีกันนะ วัสการพราหมณ์ก็ตั้งใจนะสร้างเหตุสร้างเล่ห์กลต่างๆมาต่างๆนานาเนี่ยยุยงให้เหล่าลูกกษัตริย์ลิชวีเนี่ยกุมารองค์อื่นๆเนี่ย มีความคลางแคลงใจต่อกันนะกระหน่ำและซ้ำเติมนะกระหน่ำและซ้ำเติมคือทำซ้ำๆทำ ซ้ำๆ ครั้งที่1ก็แล้วครั้งที่2ก็แล้วครั้งที่3ก็แล้วอย่างเงี้ยนะ นฤพัฒน์ในที่นี้แปลว่าต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ทำซ้ำๆต่อเนื่องกันนี้เนี่ยเหตุการณ์แบบเนี้ยนะการในที่นี้คือเหตุการณ์นะทำเหตุการณ์แบบนี้ต่อเนื่องกันในที่นี้ก็คือน่าจะใช้ระยะเวลาสัก ช่วงหนึ่งเลยทีเดียวนะ ละครั้งระหว่างครา ทินวานนานๆนะ ทินในที่นี้เมื่อกี้เราเจอไปแล้วก็แปลว่าวัน วานคำนี้ก็แปลว่าวันนะลูกนะนานๆในที่นี้ก็คือทำไปนานๆอ่ะ แต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะมีการทิ้งช่วงนานหน่อยแล้วก็ทำครั้งหนึ่งทิ้งช่วงต่างฝ่ายต่างรู้สึกแบบ เงียบไปแล้วอ่ะทำอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยให้มาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอนะ เหมาะท่าทิชาจารย์ทะก็เชิญเสด็จไปนะ เหมาะท่าในที่นี้คือวัสการพราหมณ์เนี่ยเห็นว่าครั้งนี้เนี่ยเหมาะที่จะทำนะเหมาะที่จะยุยงให้แตกแยกเนี่ยก็เชิญเลยเชิญเข้าห้องมาเลยถามนู่นถามนี่ถามในสิ่งที่มันไม่สมเหตุสมผลอีกอ่ะแหละนะ เบาะห่อนจะมีสาระหรือหาประโยชน์ใดนะบ่อก็คือไม่ใช่ไหมห่อนก็แปลว่าไม่ มันไม่มีคำนี้คือคำเดียวกันนะลูกสารในที่นี้คือสาระอะไม่มีเรื่องราวที่มันมีสาระอะไรเลยเข้าห้องไปถามมันไม่มีเรื่องราวที่เป็นสาระอะไรไม่มีประโยชน์นะ กระนั้นเสมอในเสาะแสดง ทะแซงถามนะเพราะฉะนั้นพอเข้าห้องไปวัสการพราหมณ์ก็แกล้งถามคำถามต่างๆนานาเป็นคำถามที่ไม่มีประโยชน์นะ และบ้างก็พูดว่าบ้างแรกบ้างแรกบ้างแรกบ้างในที่นี้เนี่ยหมายถึงเหล่ากุมารอ่ะ เหล่ากุมารออกมาแล้วเนี่ยเหล่ากุมารเล่าให้ฟังว่าไปโดนถามเรื่องอะไรนะกุมารบางองค์ก็พูดว่าน่ะแหน่ข้าสดับตามสดับคือการฟังใช่ไหมลูก สดับคือการฟัง นะ ยุบนระบินยุบนระบินในที่นี้เนี่ยมัน ยุบนคือเรื่องราว ระบินจริงๆคำนี้แยกกันนะระบินก็คือเรื่องราว มันคือคำซ้อนแบบวรรณคดีเนาะความนี่ก็คือเนื้อหาสาระเนาะ และบ้างก็บอกว่าข้าเนี่ยได้ฟังเรื่องราวมา พระจะ พระจี คำพูด แจ้งกระจายมานะบ้างก็บอกว่าเนี่ยข้าไปรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันแบบเป็นสิ่งที่คนเขาพูดแบบ เล่าต่อๆกันมาอย่างเงี้ยเหมือนแบบ gossip อ่ะนะ ต่อไป ละเมิดติเตียนท่านนะได้ยินมาว่าอะไรได้ยินมาว่าเขาเนี่ยมีการติเตียนท่านด้วยนะ หมายถึงวัสการพราหมณ์อ่ะวัสการพราหมณ์บอกเรียกราชกุมารเข้าห้องมา พระองค์นี่พอเข้าห้องไปเริ่มเลยนี่พระองค์ข้าเนี่ยได้ยินมาได้ยินใครพูดได้ยินกุมารองค์นั้นเนี่ยพูดอ่ะอันนี้เริ่มลึกแล้วนะเรื่องแรกเรื่องสองอาจจะถามแบบไร้สาระอันนี้นี่คือเริ่มยุแย่ละยุแย่บอกว่าข้าเนี่ยได้ยินมากุมารองค์นั้นเนี่ยมีการติเตียนท่านนะบอกว่าท่านสิแสน สารพัดสารพัดนี่คือทั้งหมด ถูกไหมคำนี้คือคำเดียวกันเนาะ ทั้งหมด ทลิต ภาวะ ภาวะ อันนี้มันคือคำเดียวกันแต่มันเป็นคำสมาส ทลิตคือ ความเขาเรียกว่าความอะไรอะความไม่สบายทางด้านร่างกายอะเหมือนกับแบบว่าเป็นความลำบากทางด้านเรื่องร่างกายอะภาวะก็คือ มันเหมือนกับแปลว่า สภาพที่ น่าเห็นใจ นะอาจจะเป็นสภาพที่มันดูแบบว่า ความวุ่นวายใจ นี่สระอากูนะเนี่ย ลบก่อน วุ่นวายใจ สภาพที่น่าเห็นใจอ่ะในที่นี้ก็คือเหมือนกับท่านเนี่ยได้รับความลำบากเหรอท่านได้รับความลำบากเหรอแล้วก็เป็นยังไงสุดแสนจะขัดสนขัดสนคือลำบากเลย นะ ไปได้ยินเรื่องราวมาบอกกุมารองค์นั้นเนี่ยมาบอกข้าว่าท่านเนี่ยอยู่ในภาวะที่ได้รับความลำบากอย่างแสนสาหัสใช่ไหม จะแน่มีแน่เหลือพิเคราะห์เชื่อพอยากยนข้าเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะ จะเชื่อดีไหมนะ เพราะยากยนคือไม่แน่ใจไม่กล้าคิดต่อว่าไอ้ที่ได้ยินมาเนี่ย จริงไหมณที่บ่มีคนที่เนี่ย จริงๆตรงนี้มันต้องวรรคใช่ไหมลูกบ่มีคนที่เนี่ยไม่มีคนทะก็ควรขยายความทะในที่นี้หมายถึงกุมารนะกุมารที่ถูกเรียกเข้าไปอ่ะให้พระองค์เนี่ยขยายความในที่นี้ก็คืออธิบาย เพิ่มหมายถึงบอกรายละเอียดให้ข้าได้รู้หน่อยนะ ทำตัวเป็นคนดีอ่ะทำตัวเป็นคนดีได้ข่าวว่าท่านน่ะขัดสนเหรอได้รับความลำบากใช่ไหม ท่านมีอะไรทุกข์ร้อนใจไหมข้าได้ยินมาข้าไม่แน่ใจว่าข้าจะเชื่อเขาดีไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านช่วยบอกข้าหน่อยตอนนี้ไม่มีใครมีรู้แค่เราสองคนเนาะเหมือนจะเป็นคนดีและบ้างอ่ะอีกทีนึง <laughs> อีกดอกนึงและบ้างและบ้าง และบ้างก็กล่าวว่าข้าเนี่ยไปแอบได้ยินเหล่ากุมารคนอื่นๆเนี่ยเขาพูดกันนั่นแน่ข้าจะขอถามได้ยินอะไรมาอีกแล้วข้าอยากจะขอถามอีกเพราะทราบคดีตามคดีแปลว่าเรื่องราว ในที่นี้ก็คือ ข่าวลือและข้าเนี่ยนะข้าไปรู้มาอีกนะ รู้ว่าอะไร คำนี้ก็คือแปลว่าคำพูดถูกไหมเราเจอกันไปแล้วคำพูดนะ ลือกระบือกระบือในที่นี้ก็คือไปทั่ว นะได้ยินคำพูดที่แบบเขาพูดกันไปทั่วเลยอ่ะนะและบ้างเนี่ยก็มีการพูดนะพูดเรื่องราวพูดต่อๆกันไปเลยเนี่ยติฉินเยาะหมิ่นท่านนะติฉินในที่นี้ก็คือติเตียนน่ะลูกนะ เยาะ กับหมิ่นเหมือนกันก็คือการดูถูก หรือดูหมิ่น อ่านออกไหมเนี่ย ก็เพราะท่านสิแสน สารพัดนี่คือคำเดียวกันนะลูกสารพัดนะเหมือนกับข้างบนเลยเนี่ยเห็นไหมสารพัด นะ พิกลกายพิลึกประหลาดโอ้โหอันนี้เรื่องเด็ดเลยนะพิกลในที่นี้หมายถึงพิการนะลูกพิการ พิการ คำนี้คือคำเดียวกันนะกายกายคือร่างกาย ร่างกาย พิลึกคือแปลก ประหลาดก็คือแปลกถูกไหม บอกว่าข้าได้ยินมานะเป็นข่าวลือเนี่ยกุมารองค์นู้นนะเคยเล่าให้ข้าฟังบอกว่า มีกุมารบางคนเนี่ยก็ดูถูกท่านบอกว่าได้เห็นมาว่าร่างกายท่านเนี่ยนะพิการมีร่างกายที่ประหลาดจริงไหมจริงไหมนวสการพราหมณ์ถาม กุมารพระองค์นั้นทะมิทันจะไตร่ตรองนะกุมารที่โดนถามอ่ะโอ้โหมาบอกว่าโอ้โหอะไรนะได้รับความลำบากเดือดร้อนเหรอเฮ้ยร่างกายประหลาดก้มๆลงดูมองดูตัวเองคือไม่ทันที่จะได้ไตร่คือไม่ทันที่จะได้ไตร่ตรองอ่ะไตร่ตรองนี่คือคิดพิจารณาแบบมีเหตุผลด้วยอ่ะ ไม่ได้ทำขั้นนี้คือข้ามไปเลยนึกถึงเวลาเราแบบได้ยินอะไรแล้วเราแบบของขึ้นนะลูกคือแบบโอ้โห ไปแล้ว 100% แต่จริงๆแล้วมันจะแบ่งแบบซ้ายขวาใช่ไหม อันนี้เหมือนกันยิ่งเป็นเด็กลูกไม่ทันที่จะได้มีใช้ความคิด ว่ามันสมเหตุสมผลไหมว่ามันควรจะเป็นจริงไหมควรจะมีการสอบถามก่อนไหมไม่ทันได้คิดเรื่องพวกนี้ก็เชื่อลูกเชื่อคำของ วัสการพราหมณ์ หลังจากเชื่อทำอะไรวู่วามใจร้อน ใจร้อนใจร้อนทำอะไร พิโรธกุมารองค์เหมาะเจาะจงพยายามก็ไปโกรธนะไปโกรธเหล่ากุมารคนอื่นๆนะคิดว่าโหไอ้นี่พูดแน่เลยอ่ะไอ้นี่พูดแน่เลยอ่ะก็ไปโกรธเขานะ เหมาะเจาะจงพยายามยุครูเพราะเอาความบ่มิดีประเดตนนะก็เชื่อคำของเหล่าวัสการพราหมณ์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยกุมารแต่ละคนเนี่ยก็ใจร้อนแล้วก็ทะเลาะซึ่งกันและกันนะ ประเดนี่แปลว่ามากนะลูกมาก บ่อคือไม่ถูกไหม มิดีก็คือ <laughs> ไม่ดีนะตนคือตนเองอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะ กุมารเนี่ยก็โกรธนะหลังจากที่ไม่ได้คิดไตร่ตรองเนี่ยก็โกรธกุมารองค์อื่นๆนะมันเป็นสิ่งที่ลงตัวมากเลยที่วัสการพราหมณ์เนี่ยพยายามทำอะไรพยายามที่จะยุให้เกิดความแตกแยกกันนะเหมือนกับเหล่ากุมารคนอื่นๆน่ะก็เอาแต่ความไม่ดีของตัวเองเนี่ยของคนอื่นน่ะไปพูดต่อๆกันอย่างเงี้ยนะ ก็พ้อและต่อพิษ พ้อในที่นี้คือตัดพ้อโกรธพ้อกันต่อพิษคือแบบ เหมือนมองหน้ากันไม่ติดอะนะ ธุระทิฐิมา ธุระทิฐิมานะ จนในที่นี้คือ ไม่ใช่ฐานะจนนะคือแบบจนกว่าจนถึงอย่างเงี้ย ก็ทะเลาะกัน โกรธกันนะทำให้เกิดอะไรขึ้นทำให้เกิด ทิฐิในที่นี้คือการยึดมั่นถือมั่นถูกไหม มานะในที่นี้คือ ยึดมั่นถือมั่นของตัวเองอะมากจนลุโทสะโทสะคืออะไรโทสะคือความโกรธ จนมีความโกรธสืบสนทะพิพาทเสมอมาก็ทะเลาะ กันตลอดเลยตอนนี้นะไม่สามัคคีอีกแล้ว และฝ่ายกุมารผู้ทิชครูมิเรียกหา คือกุมารเนี่ยมีทั้งหมดที่ครูสมมุติว่ามีทั้งหมด10คนใช่ไหมคนที่1ถูกเรียกคนที่2ถูกเรียกคนที่3ถูกเรียกคนที่4ถูกเรียกแต่มันจะมีกุมารบางคนที่ไม่ได้ถูกเรียกเนี่ยมิเรียกหาไม่ได้เรียกเข้าห้องเลยนะ ก็แหนงแหนงในที่นี้ก็คือระแวง ระแวงนะ ประดา คำนี้คือคำเดียวกันนะราชกุมารที่ชงเชิญนะที่ชงหมายถึงวัสการพราหมณ์เนาะ ฝ่ายกุมารที่วัสการพราหมณ์ไม่ได้เชิญนี้เนี่ยเข้าห้องไม่ได้เรียกไปคุย <laughs> ก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจนะโอ๊ยทำไมอาจารย์ไม่เรียกเราเข้าไปอ่ะเราไม่เก่งพอเหรอหรือว่าทำไมอาจารย์ถึงไม่เรียกเราเข้าไปอ่ะหรือว่าเราเป็นลูกของกษัตริย์ที่ไม่เข้มแข็งหรอคือแบบในใจคิดไปต่างๆนานาก็รู้สึกระแวงระแวงใครระแวงกุมารองค์อื่นๆที่พราหมณ์เรียกเข้าไปนะ พระราชบุตรลิชวีมิตรจิตเมินนะ พระราชบุตรในที่นี้หมายถึงเรากุมารใช่ไหมกุมารของกษัตริย์ลิชวีเนี่ยนะ มิตรจิตเมินเมินในที่นี้คือมองหน้ากันไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่ได้เป็นมิตรต่อกันละนักกันและกันเหิน คณะห่างก็ต่างถือนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ได้อยู่รวมกันกลุ่มแล้วต่างคนต่างอยู่นะ ทะนงชนกตนทะนงในที่นี้มันก็คือทรนงอะลูกทรนงในที่นี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะเหิมเกริมอะเหิมเกริมได้ไหมเหิมเกริม คือแบบทะนงตัวอะไรอย่างเงี้ยทะนงตัวชนกคือพ่อใช่ไหมลูกพ่อ คือคิดอะคิดในใจอะทะนงใจว่าแบบโอ้โหพ่อของตัวเองเนี่ยพละในที่นี้คือกำลังทหาร กำลังทหาร ล้นเถลิงลือก็หารกระเหิมหือนะทะนงตัวว่าโอ้โหพ่อฉันใหญ่พ่อฉันมีทหารเยอะนะพ่อฉันเก่งเพราะฉะนั้นก็หารก็มีความกล้ามากกระเหิมกับทะนงครูขอให้เป็นความหมายแบบเดียวกันเลยเนาะก็แบบรู้สึกแบบเหิมเกริมอ่ะ นะ มนะคือจิตใจ นะลูกจิตใจมนะฮึก ฮึกคือ ฮึกเหิมอ่ะฮึกเหิมนะขามแปลว่ากลัวลูกกลัวนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยกุมารแต่ละพระองค์นี้เนี่ยก็รู้สึกโอ้โหมีความฮึกเหิมแล้วก็ เขาเรียกว่ามีความทะนงตัวว่าแบบโอ้โหพ่อฉันเก่งพ่อฉันแน่เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยไม่มีใครเนี่ยอยู่รวมกันแล้วแยกกันไปหมดเลยนะ อ่ะ อุเปนทรวิเชียรฉันท์อยู่ในหน้า126นะเนื้อหาก็จะมีประมาณนี้ลูกจ้ะ